ตีนไก่ Chicken feet ตีนไก่ แล้วภาพข้างหน้านั่นก็คือไก่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง karosppm นะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะมาวิ่งหนีไก่ในเกมสยองขวัญเกี่ยวกับไก่กันฮะ โอเค เมื่อกี้ตัวละครที่เป็นไกด์ผมเหมือนบอกว่าให้เข้ามาในช่องระบายอากาศนี้ ฉะนั้นน่าจะต้องหาของก่อน อ่า นั่นไง easy เคมแล้วก็ลองสำรวจแป๊บหนึ่งฮะ โอ้ อืมอ่ะแล้วก็ก่อนจะเริ่มเกมเต็มตัวนะครับ ผมผมต้องเตือนไว้ก่อนนะว่าเกมนี้จะค่อนข้างน่าหวีดนิดนึงตรงที่มันจะมีคนมาพากย์ตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งมันก็พากย์ทับเสียงผมบางครั้งมันก็
Hey, I just want to tell you,
พากย์อะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ย
you gotta be very careful.
โอเค เพื่อนไม่ต้องบอกก็ได้ว่าถ้าเห็นไก่ให้หนี ใครๆก็รู้อยู่แล้ว มันเป็นสัญชาตญาณดึกดำบรรพ์ของมนุษยชาติที่เห็นไก่ก็ต้องกลัวแล้วก็วิ่งแล้วโธ่ บอกทำไมเสียเวลาแปลเป็นบ้าเลยชะ อะไรเออ ไหนไก่ ไก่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  ไก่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  โอ้ โอ้ แค่เห็นเงาก็กลัวแล้วอ่ะ สยดสยอง ฟังเสียงนั่นสิ
What? You saw it?
เออ เห็น
Uh, be very careful.
จ้า
Make sure you don't let it catch you, uh, obviously.
เอาล่ะก็ผมรอมาพักใหญ่ๆเลยก่อนคนพากย์จะเลิกพากย์ครับผม ดูเหมือนว่า ข้างล่างนี่จะมี เอ่อของให้ผมดึงอยู่สามอัน ซึ่งผมจะต้องดึงให้ครบก่อนที่จะออกไปจากห้องนี้ได้ฮะ สไตล์ก็น่าจะคล้ายๆกับ Dark Deception ละมั้ง ไม่ยากฮะ แต่สยองกว่าเยอะ อันนี้อะไรเนี่ย คนข้างอยู่ข้างในนั่นใช่ไหมเออ ไม่อยากรู้ฮะว่าที่นี่สร้างเขาเรียกว่าอะไรว่าช่องระบายอากาศเพื่อให้คนหลบเข้าไปอยู่กับไก่ โอเค เฮ้แค่ ดูความน่าสะพรึงกลัวนั่นสิ อ้า สยดสยอง โอ้ น่ากลัว เอ้ย เมื่อกี้มาเห็นผมป่ะ เฮ้ยโยเพื่อน แต่เอ๋ ดูกรงเล็บนั่นสิมันสามารถควักไส้ผมออกมาได้ง่ายๆเลยแล้วดูจะงอยปากนั่นสิอ่า เอาล่ะไปดีกว่า เหมือนว่าวิ่งแล้วมันจะไม่ตอบสนองแฮะ โอเครอด easy ง่ายแล้วงานนี้ฮะถ้าเกิดเราวิ่งแล้วไก่ไม่ตอบสนองเนี่ย ต้องการกุญแจเอาไก่ตัวเดียวกระซวกไส้คนทั้งสถานี เกลี้ยงเลย เอาล่ะผมว่าถ้าเกิดผมรีบเล่นมันไม่น่าจะยากเลยขนาดนั้นฮะ speedrun ได้อยู่ เค็ม เพราะว่าเสียงมันเดินดังมากโคตรดังเลยสำหรับสัตว์ที่แบบน้ำหนักตัวไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ฮะ เอ่ออันนี้ทางที่เรากลับมาใช่ไหม อ่าใช่ซะ นบนบนบเออไปหาอย่างอื่นที่มันมีสารอาหารกินมากกว่าคนไร้สมองสิเพื่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอาล่ะแต่ก็อยากรู้แฮะว่าถ้าเกิดแตกจะเป็นยังไง วิ่งตามตูดไปแล้วกัน โอ้แม่สาวน้อย บั้นท้ายนั้นช่างงดงามซะเหลือเกินอยากรู้เหลือเกินว่าเท เค เอฟ ซี พบเจ้าจะเป็นยังไงอืม อ่าวิงแซบ วิงแซบวิงแซบไก่ชุบแป้งทอดไก่อบย่างเกลืออืม อะไรผมออกมาจากมันก่อนที่มันจะเริ่มหงุดหงิดดีกว่า <laughs> โอเคเอ่อสวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ อันนี้กุญแจโอ้โหกุญแจเท่าหัวกูเลยแม่ม อะไรแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดห้องอ่า no ได้เปิดพิษขอโทษที่กิน เค เอฟ ซี กล่องนั้นกูไม่รู้ว่าเป็นยาเอง Jesus Christ jump scare น่ากลัววะ กูกลัวไก่ jump scare น่ากลัวไก่มันสะบัดหัวอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ เอาล่ะแต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็รู้ทางหนีทีไล่หมดแล้วฮะ ง่ายอยู่ area นี้ไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่ครับผมขั้นแรกเราเปิดอันนี้ แล้วเกมก็ crash crash อีกรอบกูเล่นใหม่อีกรอบ ดีนะรอบนี้รู้แล้วว่ากุญแจอยู่ไหนฮะ เอ่อสวิตช์สวิตช์สวิตช์เคตรงนี้ เอา โอ้โหโอ้โหวิ่งไวแท้ โชคดีเหลือเกินที่ไอ้ไก่พวกนี้มันลูกตามองต่ำกว่าตัวมันไม่ได้ฮะ ล่อมันมาฝั่งนี้ อย่าหันมานะ อย่าหันมาเชีย กูกลัวไก่กูกลัวไก่ เสียงมันโคตรน่ากลัวเลย ถึงหน้าตามันจะไม่น่ากลัวก็เถอะ เกมนี้ทำ sound ดีกว่าเกมผีที่เคยเล่นมาหลายเกมอีก โอ้ เอ้าทำไมรอบนี้ผมออกฝั่งนี้ไม่ได้วะ อีหอย หรือว่าเพราะไม่มีไขควง งานเข้าแล้วอย่าบอกผมนะว่าต้องไปเอาไขควงในตอนแรกสุดเลย อ่าไม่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 งานเยอะไปถ้าเกิดกูต้องเดินกลับไปขนาด นะ กูไม่อยากเล่นไปอีกรอบ ลบลบ Jesus Christ อะไรโชว์ ทำไมจู่ๆหันมาทางนี้ ไก่เป็ด โอเคเหมือนห้องสีแดงจะเปิดฮะเดี๋ยวรอไก่มันไปก่อนแล้วผมจะมาเข้าไปห้องสีแดงดู เอาละห้องแดงห้องแดงห้องที่ไอ้ชายเมื่อกี้อยู่ มันทิ้งอะไรไว้ปะ นบ ไม่แล้วมันหายไปไหน มันเอาเวลาที่กูซุกอยู่หนีไปแน่เลย เอาไปอยู่ไหนวะอ๋อนี่อีกอันหนึ่ง รอดแล้วอ่าเยี่ยม เดอะบานลงนา เอา อย่าบอกนะว่ายังไม่จบ แลบอะไรเนี่ย ไก่คูเปอร์ไก่ชื่อว่าคู เปอร์เหรอ
All right, you made it. Nice job.
จ้า
We're getting closer. Just keep going.
เอากูมาใส่ที่นี่ทำไมเนี่ยเพื่อนถามจริงนอนอยู่บ้านเฉยๆตื่นมาอีกทีก็รู้ว่าตัวเองต้องมาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรโรงวิทยาศาสตร์โง่พร้อมกับไก่ขนาดใหญ่ที่พร้อมกินไส้กูทุกเมื่อ อ่าช่างเป็นชีวิตที่น่าสลดซะเหลือเกิน อู้ลิฟ แต่ผมอยากเจอไก่กลายพันธุ์ที่มันมีกล้ามอ่ะเวลามันจับเราได้มันก็ต่อยเราแทน เงาเมื่อกี้คืออะไร ผมอยู่ที่ไหน ฮัลโหล โอ้โห แม่แม่แม่ลงทุนโคตรๆเรื่อง sound effect ฮะ เด็ดเข้ ผู้พันแซนเดอร์เขาอยู่ไหนเมื่อเราต้องการตัวเขา เพราะว่าไอ้คนที่มันเอาผมมามันเป็นไก่แน่นอนเลยฮะมันแค่เอาผมมาแบบแกล้งแล้วเล่นสนุกกัน อันนั้นอะไรอ่ะขยับได้เอ่อหนูเหรอ เว็บ ที่นี่นอกจากจะไก่หลอนไม่พอให้ยังมีผีหลอกอีกเยี่ยม อุ้ยอ่ากูว่าแล้วกูต้องแก้ puzzle ไปด้วยหนีไก่นี่ไปด้วย อ่า shit ดีนะไก่ไม่มีหูฮะ มันได้ยินเสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเคมาลองคิดกันใหม่ กดขึ้นไปข้างบน แล้วไงต่อผมล่อให้ไก่มาตรงนี้แล้วก็ขี่หลังมันเหรอ เฮ้ กูขึ้นมาทำไมตรงนี้เนี่ย เอ้ยเอาเพื่อนไก่ ทางนี้ ทางนี้เว้ย นี่น่าใช้เวลาสักพักเลยแหละฮะ นะ ล่อมันมาล่อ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  อ่า ก็ไปก็ไป ได้ผลเฉยเลย งงงงเป็นไก่ตาแตกเลยเซไก่โอเคดูเหมือนว่าไก่นี่จะไม่ฉลาดเท่าไหร่แฮะถึงแม้มันจะอันตรายแล้วก็ว่องไวก็เอาละไปแล้วกูไปละไปละไปละ เยี่ยม ทีนี้เราเข้าไปข้างในได้แล้ว แต่มีบางอย่างบอกผมว่าถ้าเกิดผมเอานี้ต่อแล้วกดปุ๊บไก่จะวิ่งมาทันที อืมแต่ก็ไม่มีจังหวะเนี่ย ไหนเหมาะกว่านี้ละ ขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โอ้ ยู เอส ไอลิปเป็ด โอ้ ใจหายใจคว่ำหมดแม่ ผมก็น่าจะเช็คก่อนว่ามันใช้เวลาสักพักกว่าลิฟต์จะขึ้น เออ ความสะเพร่าผมเองฮะ <laughs> แม่ไป โอ้ยดอซีอีกแล้วกูเกลียดสไตล์นี้โอเคโอเคล่วงล่วง โอ้ ลงมาอยู่ที่ไหนอีกเนี่ย โอ้ ไฮ
You aren't who I thought you were.
เอ่ อ
But that doesn't mean you're different. What exactly are your intentions?
สรุปมึงเป็นไก่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
Are you lost? Are you looking for a way out?
ทางออกทางออก
Or are you here to hurt me?
มึงเอากูเข้ามาเองไม่ใช่เหรอเพื่อน
You wouldn't want to hurt me, right?
เออไม่นะเพื่อนแต่ว่าหน้าอกนั่นดู
But for now, I'll give you a chance. Just open that door, and I'll give you your freedom. Now, promise me that you'll leave. Got that?
โอเคสัญญา
Come back.
โอ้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  โอ้
Whoa, whoa, whoa. Hey, what are you doing? Don't kill yourself yet. Uh, I mean, uh, wait. Wait a minute. How,
เออ
how did you get here?
เออ
From where you were, it should be impossible to...
What?
This is really strange. Y- you shouldn't be down here. We could work with this. Just hang tight.
เกิดอะไรขึ้น
Oh, and if you find any sort of tape recorder, please do not play it. There's a lot of confidential information down here.
อย่าบอกนะว่ากูเจอไก่โรคจิตเนี่ย ยับไก่โรคจิต
This is Eric's Audio Journal, day five sixty-one.
เอ่อดูเหมือนว่าจะมีโปรเจกต์การ modify ยีนของมนุษย์ทำอยู่ข้างล่างนี่นะทำให้มนุษย์สามารถเขียนได้อ่านได้ แต่อันนั้นก็ฟังก์ชันปกติของคนอยู่แล้วป่ะเพื่อน อย่าบอกนะว่านี่เป็นโลกของไก่ แล้วผมคือมนุษย์คนแรกที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย ว่าแน่เลย ผมเป็นมนุษย์ประดิษฐ์ฮะ แล้วไก่นั่นหายไปไหนเนี่ย อืม อืม เอ้ย what's up เพื่อน
I don't mean to scare you.
อ่าฮะ
You and I, we are not different.
เออ ทราบ
My name is Sebastian. That's what they've always called me.
อือฮึ
You, I've been following you. I've been listening.
อ่าฮะ
I know that you don't work here. You are oblivious to what's really going on.
อ่าฮะ
I've heard your radio. That voice. I know him. He's not who you think he is. His name is Eric. He created this place. He's the one that has caused us this pain.
อ่าฮะ
Eric is evil. He is a monster. And he wants to cause more pain. You and I, we can stop him.
โอเค เราหยุดเขาได้ด้วยปืนด้านข้างนั่นเองเพื่อนเพื่อน
Eric's using you, and he'll kill you.
อืม
You're a loose end. You've seen too much. And the chicken. He wants the chicken. That's why he sent you, right?
นะฮะ
The chicken's name is Cooper. I doubt he told you that. When Cooper broke out, he saved me. And now, Eric wants to capture him again. He wants to cause more pain.
เออ
I've got a plan. I'll save us. You just need to lure him down here. Just follow his instructions. I'll save you.
เออโอเคเพื่อนก็ผมจะไม่เถียงกับคนที่มีปืนอยู่ข้างหลังนั่นหรอกนะอะไรแต่ว่าเอาไว้ว่าแกเชื่อเองละกันอ่ะมังแต่ไอตัวที่อยู่ข้างบนก็พูดจาไม่น่าไว้ใจได้ไม่มีใครน่าไว้ใจเลยในเกมนี้คนเดียวที่ไว้ใจได้คือตัวเองเนี่ย แหละฮะ
Okay, so I figured it out. This place has gas pipes running behind the walls.
อ่าฮะ
If we pump sleeping gas into the pipes, we can put the chicken to sleep without damaging it.
And of course, you would also fall asleep, but I'd just wake you up, plain and simple. At this point, that seems to be our only option. So if this is the last time we speak, before I wake you up, of course, then I'll just say it's been a pleasure.
อ่าล่ะแก๊สหลับ <laughs> โคตรจะทำตัวมีพิรุธเลยผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันตั้งใจให้ตัวเองดูมีพิรุธหรือว่าเออเขาพยายามทำให้มันดูน่ากลัวกันแน่ครับผม แต่ ลมควันแก๊สตัวเองไม่น่าจะใช่เรื่องดีอะเนาะ โอเคแต่แก๊สไปยังไม่ได้การยังไม่ได้แก้ไข ถ้าเปิดมาไก่มันวิ่งมาแน่เลยกูว่า นั่นไงกูว่าแล้ว โอเคไก่ชื่อคูเปอร์ไอคนที่คุยกับเราชื่อว่าเอเล็กส่วนไอ ผู้ชายตัวแดงๆนั่นคือเซบาสเตียนโอเค get เรื่องตัวละครละ แล้วไงต่อ เอา ไชเซอร์วัวตัวบักเอฟเลย ใครทำอะไรวัวเนี่ย ฮะ อ๋อโอเคตอนนี้เราเปิดวาล์วแก๊สแล้ว น้อง มันคอหอยคนละเกินนางไก่เนี่ย จะได้ออกไม่ได้ออก ไปกินวัวทางขวาไปไป โอเค เรียบร้อยโอ้ยสักที จงหลับไหล
Yes, yes, thank you, thank you. You have no idea how much this means for the lab.
โอเคไก่หลับแล้วฮะ แล้วกูก็หลับด้วย
<laughs> Thank you. Uh, I never actually learned your name.
มาร์ค
Not that I needed to, <laughs> or even wanted to. You did well as an intern, and I'm sorry it had to end this way.
อือฮึ
Your sacrifices in the name of science. What?
Eric.
How, how did you...
It's over, Eric. It's over.
อืม
Please, don't. Please.
อืม
You were never worthy of forgiveness. And for you,
ตายอีกใช่ไหม
I'm so sorry. This world didn't deserve you. And you deserved so much more.
สุดท้ายก็ฆ่ากูทิ้ง อีหอยหลอด แล้วเกิดชาติหน้ากูเป็นไก่ขนาดยักษ์
You're safe.
อ้าว โอ้สวัสดีเพื่อน
I killed Eric. He's gone. He can't hurt us anymore.
โอ้
Cooper's also gone. It's better this way.
อ๋อฆ่าทั้ง ไอ้นั่นแล้วก็ฆ่าทั้งไก่เลยเหรอ
He was filled with too much pain and anger. He was never going to return to normal.
อ๋อช่วยไก่ไป ดี
He deserves peace.
อ๋อใจดีว่ะเพื่อน
For the first time ever, I am free.
แต่กูไม่แนะนำให้มึงออกไปข้างนอกนะ
You and I, we share something special. We are human. I, I am human.
เออกูไม่แน่ใจนะ
I I am human.
เอ่อเพื่อนด้วยหน้าตาอย่างนั้นกูไม่แนะนำให้ออกไปข้างนอกนะ สถาบัน เอส ซี พี มาตามมึงกลับแน่เลยเพราะมึงเหมือนตัวหนึ่งที่มันหายไปของเขาอะ <laughs> รู้จักแรลลี่ไหมอ่ะแล้วก็เนื้อเรื่องโคตรง่ายเลยฮะไม่ซับซ้อนมีนักวิทยาศาสตร์บ้าคนหนึ่งพยายามจะทำการทดลองกับ การตัดต่อยีนพันธุกรรมมนุษย์แล้วก็สร้างไอ้มนุษย์เทียมนี่ขึ้นมาฮะไอ้เอลิกแต่ก่อนที่มันจะสร้างเอลิกขึ้นมาครับผมมันได้ไปทดลองกับไก่และทำให้เกิดไก่ยักษ์นั่นง่ายๆเลยครับผมเทียบกับไอเกมยากิโมชากิโมเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนเลยครับเอาล่ะแล้วก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของเกม Chicken Feet ในวันนี้นะครับผมผมทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนสวัสดีฮะ